ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาฝากกัน เจ็ด คู่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกานะครับกันโชซีอาลาลิกาสเปนรวมถึงทางด้านของฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพด้วยนะครับ แข่งที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ วันนี้เนี่ยมีมาฝากกัน สอง คู่ด้วยนะครับ ทั้งหมด เจ็ด คู่ครับ อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ คู่แรกเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของสเปอร์นะครับคู่สองบุนเดสลีกาของเยอรมนีนะครับเป็นทางด้านของมึนเช่นกลัดบัคครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเบรเมนนะครับคู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของการโชเซียอิตาลีครับมาลายูเวนตุสครับวันนี้ไปเยือนทางด้านของเจนัวนะครับแล้วก็ลาลิกาสเปนโอซาซูน่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของราโย่ บาเยกาโน่นะครับลีกเอิงของฝรั่งเศสครับโมนาโกครับลุ้นแชมป์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลียงนะครับช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับสองคู่สามทุ่มครึ่งครับเป็นคลับลีออนนะครับตัวแทนจากคอนคาเคฟหรือโซนอเมริกาใต้นะครับเจอกับทางด้านของอุราวะเรดไดมอนด์นะครับรอบตีหนึ่งตรงเนี่ยเป็นอัลอาลีไคโรนะครับจากทางด้านของอียิปต์นะครับเจอกับทางด้านของอัลอิติฮัดเจ้าถิ่นครับมันแน่นอนครับวันนี้ครับทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคู่ครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ วี พี ทีเด็ดของเราทำเงินกันอีกเช่นเคยนะครับเหลาร้อยหลาครับให้ต่อที่ยูนิยงซังกิลุสนะครับกับลิเวอร์พูลเนี่ยราคาปอๆเลยนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็ไหลแรงนะครับคู่นี้เนี่ยจับตาดูกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกนะครับสุดท้ายเนี่ยพลิกกลับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างยูนิยงแซงกิลุสนะครับต่อมาที่ราคาปอๆเลยนะครับลิเวอร์พูลขนผู้เล่นชุดสำรองลงสนามนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับที่เล่นได้เหนือกว่านะครับเกมรุกดุดันเหลือเกินนะครับสุดท้ายเอาชนะลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ต่อที่เจ้าบ้านราคาปอๆก็จะนับรับตังกันไปแบบเต็มๆครับวันนี้มาตามกันต่อครับ
แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับท่านนักลงทุนท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มหรือเข้าร่วม ไลน์ แอดของเรานะครับสนใจที่จะมารับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของ ทีเด็ด วี พี นะครับจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ ไลน์ แอดของเรานะครับ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของ Nottingham Forest ครับเปิดบ้านรับการเยือนของ Tottenham Hotspur นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยสเปอร์ครับชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเจอกันในลีกครับ Nottingham Forest ชนะได้ สองศูนย์ ครับทั้งหมดเจ็ดนัดที่เจอกัน Nottingham Forest ชนะไปหนึ่งนัดครับเสมอกันไปหนึ่งนัด Tottenham Hotspur ชนะไปถึงห้านัดครับส่วนมากก็เจอกันในบอลถ้วยครับเพิ่งจะมาเจอกันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แหละครับมาดูผลงานกันบ้างครับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับวูฟแฮมตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนครับไปเยือนฟูแล่มแพ้ไปถึง ห้าศูนย์ เกมในบ้านนัดล่าสุดครับแพ้เอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับยี่สิบนัดหลังเนี่ยชนะได้แค่สามนัดครับเสมอไปหกแพ้ถึงสิบเอ็ด แฮนดิแคปเปิดมายี่สิบนัดเนี่ยทำเงินแปดเจ้าสองแพ้สิบครับสกอร์สูงเก้าสกอร์ต่ำสิบเอ็ดนัดนะครับทางด้านของสเปอร์บ้างครับผลงานนัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มประทับใจมากนะครับหลังจากที่โยกทางด้านของซอนฮงมินเนี่ยมาอยู่ ฝั่งริมเส้นด้านซ้ายนะครับแล้วก็ได้ริชาร์ลิซอนเนี่ยมายืนหน้าเป้าแทนนะครับผลงานดีครับนัดที่แล้วเนี่ยชนะทางด้านของนิวคาสเซิลไป สี่หนึ่ง ครับก่อนหน้านั้นแพ้เวสต์แฮมคาบ้านครับ หนึ่งสอง นะครับก็มีช่วงบาดเจ็บไปหลายคนนะครับเปิดสถิติ ยี่สิบ นัดหลังครับชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ ห้า ครับแฮนดิแคปเปิดมา สิบแปด นัดทำเงิน เก้า เจ้า หนึ่ง แพ้ แปด ครับสกอร์สูง สิบห้า สกอร์ต่ำ ห้า ครับนะครับวันนี้เนี่ยผู้เล่นของ นอตติงแฮมฟอเรสต์กองหลังเนี่ยเจ็บกันเพียบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซานโตสนะครับมูริโลคอสตานะครับที่เจ็บแล้วก็ทางด้านของเกมรุกเนี่ยเป็นอโวดียี่นะครับที่เจ็บไปนะครับผู้เล่นของสเปอร์ครับก็มีทางด้านของเปริสิตนะครับที่เจ็บนะครับยังเจ็บอยู่นะครับเบนตันกูนะครับเมดิสันตัวหลักสำคัญเลยนะครับที่เจ็บไปนะครับแล้วก็ฟานเดเวนกองหลังตัวหลักอีกหนึ่งคนนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของสเปอร์นะครับเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกขยับระหว่างครึ่งลูกกับครึ่งควบลูกนะครับสำหรับราคานี้เหล่าราลาก็ยังเชื่อว่าครับแฮนดี้แคปไม่น่าจะหลอกกันนะครับถ้าเปิดมาแบบนี้เนี่ยตามแฮนดี้แคปไปดูครับวันนี้ไก่เดือทองน่าจะเก็บสามแต้มได้ครับให้ต่อที่สเปอร์ครับที่ราคาครึ่งควบลูกครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับไปต่อกันที่คู่สองครับย้ายกันไปที่บุนเดสลีกาของเยอรมนีบ้างนะครับเป็นทางด้านของมึนเช่นกันบักครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของแวร์เดอร์ เบรเมนนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับภายในนะครับแวร์เดอร์ เบรเมนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก่อนหน้านั้นในบ้านของกันบักเสมอกันไป สองสอง ครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ย เจอกันทั้งหมดสิบนัดหลังเนี่ยเป็นมึนเช่นกันบักชนะไปสี่เสมอสี่ครับแพ้แค่สองนัดเท่านั้นครับเบรเมนชนะได้สองนัดก็คือสองนัดล่าสุดที่เบรเมนชนะนะครับแล้วก็สามนัดเนี่ยมึนเช่นกันบักทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอนะครับคู่นี้ก็ยิงกันเยอะพอสมควรนะครับสิบนัดหลังสกอร์สูงถึงหกนัดครับสกอร์ต่ำไปสี่นัดมาดูผลงานกันบ้างครับมึนเช่นกันบักนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนยูเนียนเบอร์ลินครับแพ้ไป สามหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นเสมอวกบวกในบอลถ้วยครับ ศูนย์ศูนย์ ชนะฮอฟเฟนไฮม์นะครับในบ้านสองประตูต่อหนึ่งนัดล่าสุดที่เล่นดีนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนดอร์ทมุนด์ก็แพ้ไป สี่สอง ครับ ชนะวกบวกใน บุนเดสลีกานะครับสี่ประตูต่อศูนย์ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับทางด้านของมึนเช่นกันบัก สถิติยี่สิบนัดชนะเจ็ดเสมอหกแพ้เจ็ดครับแฮนดิแคปเปิดมาสิบเก้านัดทำเงินเก้าเจ้าหนึ่งแพ้เก้าครับสกอร์สูงสิบเจ็ดสกอร์ต่ำสามยิงได้เยอะทีเดียวนะครับมาดูทางด้านของเบรเมนบ้างครับ นัดล่าสุดชนะเอาส์บวกมา สองศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนไปเยือนสตุตการ์ดเจอของแข็งเลยครับแพ้ไป สองศูนย์ แพ้เลเวอร์ไป สามศูนย์ ครับแพ้ฮันซ่าลอสต็อกในอุ่นเครื่องนะครับสองประตูต่อหนึ่งสถิติยี่สิบนัดหลังก็ยังดูดีอยู่ครับ ชนะห้าเสมอสี่ครับแพ้สิบเอ็ดแฮนดิแคปเปิดมาสิบหกนัดทำเงินเจ็ดเจ้าหนึ่งแพ้แปดครับสกอร์สูงสิบสามสกอร์ต่ำเจ็ดนะครับทางด้านของผู้เล่นเนี่ยวันนี้ เจ้าบ้านครับขาดตัวหลักไปเยอะพอสมควรนะครับแต่แฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางด้านของเบรเมนเป็นรองนะครับมึนเช่นกลัดบัคเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกเลยนะครับขาดขาดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยเจ็บไปเยอะแต่ยังต่อมาขาดอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะแบกแฮนดิแคปเยอะขนาดนี้ทำไมนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าครับเล่นในบ้านของกันบักเนี่ยทุ่มสุดใจแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังเชื่อว่ามึนเช่นกลัดบัคครับน่าจะเก็บชัยชนะได้ครับให้ต่อที่มึนเช่นกลัดบัคครับราคาครึ่งลูกครับในคู่ที่สองของค่ำคืนนี้ครับย้ายกันไปที่กันโชซีอาอิตาลีบ้างนะครับวันนี้ม้าลายยูเวนตุสครับอาจจะลุ้นแชมป์เนี่ยต้องเก็บสามแต้มให้ได้ในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ไปเยือนทางด้านของเจนัวนะครับคู่นี้เจอมานัดล่าสุดครับบ้านของเจนัวเจนัวชนะไป สองหนึ่ง ครับ ทำแสบไว้กับยูเว่ไว้เลยนะครับสำหรับเจนัวก่อนหน้านั้นบ้านยูเว่ครับชนะได้สองนัดติดครับ สองศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่ง นะครับในบอลถ้วยเจอกันเสมอกันไป สองสอง เจอกันมาทั้งหมดสิบนัดหลังเจนัวชนะได้สองนัดครับเสมอไปสองยูเว่ชนะไปหกนัดนะครับดูสถิติของเจนัวบ้างนะครับสถิติล่าสุดนะครับไปเยือนมอนซ่าแพ้ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนลาซิโอแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับเจนัวยิงไม่ได้สองนัดก่อนหน้านั้นเสมอเอมโปลีครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แพ้เกมเยือนโฟซิโนเน่อีก สองหนึ่ง นะครับในบ้านที่ชนะล่าสุดก็คือชนะเวโรนาครับ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นเองนะครับสถิติยี่สิบนัดชนะหกเสมอห้าแพ้เก้าแฮนดิแคปเปิดมายี่สิบนัดทำเงินเจ็ดเจ้าสองแพ้สิบเอ็ดครับสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสิบสามนะครับยิงไม่ค่อยจะได้แหละครับสำหรับทางด้านของเจนัวแต่ก็ยังเหนียวอยู่นะครับมาดูทางด้านของยูเว่บ้างครับชนะมาสองนัดติดครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะนาโปลีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก่อนหน้านั้นชนะมอนซ่า สองหนึ่ง เสมออินเตอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับชนะกายารี่ สองหนึ่ง ชนะฟิออ หนึ่งศูนย์ ฟอร์มดีมากนะครับ แปดนัดหลังเนี่ยเสมอสองชนะ ถึงหกนัดนะครับ สถิติยี่สิบนัดหลังครับชนะสิบสามเสมอห้าแพ้สองนัดเท่านั้นเองครับแฮนดิแคปเปิดมายี่สิบนัดทำเงินได้ถึงสิบสามนัดครับเจ้าหนึ่งแพ้หกคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของ ยูเว่ครับเปิดต่อมาขาดทีเดียวที่ครึ่งลูกนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่ามาลายูเว่ครับน่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากครับเพราะว่าเจนัวช่วงหลังเนี่ยฟอร์มยังไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จัดไปเต็มๆกับยูเว่ครับราคาครึ่งลูกครับไปต่อกันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับเป็นทางด้านของโอซาซูน่าครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของราโย บาเยกาโน่นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของราโยเนี่ยชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นโอซา โอซาซูน่านะครับชนะได้ในบ้านเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับเจอกันมาสิบนัดหลังผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับส่วนมากก็เป็นโอซาซูน่าครับชนะได้ถึงห้านัดครับเสมอกันไปสองนัด ทางด้านของราโย่ บาเยกาโน่นะครับชนะไปสามนัดครับมาดูสถิติกันบ้างนะครับโอซาซูน่านัดล่าสุดเสมอกับคาดิสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอเรอัลโซเซตไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันกินหูไม่ได้ข้างหนึ่งครับ ที่เหลือเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไปเยือนบียาริลแพ้ไป สามหนึ่ง เสมอลาสพามัสในบ้าน หนึ่งหนึ่ง แพ้คีโรนา สองสี่ ครับ แล้วก็แพ้ให้กับเรอัลเบติส สองประตูต่อหนึ่งนะครับทีมหัวตารางเนี่ยโอซาซูน่าเก็บคะแนนไม่ได้เลยนะครับเก็บได้แค่เรอัลโซเซตเท่านั้นนะครับสถิติ ยี่สิบ นัดหลังชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ เก้า ครับแฮนดิแคปเปิดมา สิบเก้า นัดทำเงิน เจ็ด เจ้า สอง แพ้ สิบ สกอร์สูง สิบเอ็ด ครับสกอร์ต่ำ เก้า นะครับทางด้านของราโยบ้างนะครับผลงาน สอง นัดล่าสุดฟอร์มดีนะครับนัดบอลถ้วยก็เก็บชัยชนะมาได้นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับเซลตาบิโก้ไปครับ ศูนย์ศูนย์ ถึงแม้ว่าจะออกขึ้นนำไปนะครับแต่โดน วี อาร์ ยึดริบกลับคืนเฉยเลยนะครับสถิติ ยี่สิบ นัดของราโยนะครับ ชนะ หก เสมอ สิบ ครับแพ้ สี่ แฮนดิแคปเปิดมา ยี่สิบ นัดทำเงิน สิบเอ็ด เจ้า สาม แพ้ หก ครับถือว่าเป็นบอลรองทำเงินได้เยอะพอสมควรนะครับราคาที่เปิดมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของ โอซาซูน่าครับเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกเลยนะครับราคาค่อนข้างที่จะแปลกทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ครับโอซาซูน่าคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าทางด้านของราโยนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นเกมเยือนเนี่ยช่วงหลังก็พลาดยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้มองว่ามุมเสมอน่าจะมีเยอะกว่าครับเพราะงั้นให้รองที่ราโย่ บาเยกาโน่นะครับราคาครึ่งลูกครับหรือราคาปอปอครับ ไปต่อกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับเป็นทางด้านของโมนาโกครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลียงนะครับเจอกันมานัดล่าสุดบ้านของลียงครับลียงชนะไปสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านของโมนาโกเนี่ยโมนาโกชนะได้สองนัดติดครับ สองหนึ่ง แล้วก็ สองศูนย์ แฮนดิแคปเปิดมาสิบนัดหลังเนี่ยโมนาโกทำเงินสี่ครับลียงทำเงินได้ถึงหกนะครับสถิติโดยรวมนะครับสิบนัดหลังโมนาโกชนะไปสี่ครับลียงชนะไปหกนะครับมาดูผลงานกันบ้างครับโมนาโกนัดล่าสุดไปเยือนแรนนะครับชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งแต่ก็มีใบแดงติดมาด้วยนะครับก่อนหน้านั้นชนะมงปีเย่ไป สองศูนย์ ในบ้านนะครับแพ้ปารีสถึง ห้าสอง ครับ ในบ้านก็เก็บสามแต้มได้ต่อเนื่องนะครับเก็บสามแต้มในบ้านเนี่ยมาห้านัดติดแล้วนะครับสำหรับโมนาโกนะครับสถิติ ยี่สิบ นัดหลังครับชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ ห้า แฮนดิแคปเปิดมา ยี่สิบ นัดทำเงิน สิบเอ็ด เจ้า หนึ่ง แพ้ แปด ครับสกอร์สูง สิบสอง สกอร์ต่ำ แปด ครับ ทางด้านของลียงบ้างครับผลงานนัดล่าสุดนะครับพลิกกับฟอร์มมาได้นะครับชนะตูลูสไปถึงสามประตูต่อศูนย์ครับก่อนหน้านั้นแพ้สองนัดติดครับแพ้ให้กับมาร์เซย สามศูนย์ แพ้ให้กับลองส์นะครับ สามสอง แล้วก็แพ้ให้กับลิวครับสองประตูต่อศูนย์นะครับสถิติ ยี่สิบ นัดหลังไม่ดีเลยนะครับชนะแค่สามนัดเสมอสี่แพ้ถึงสิบสามนัดนะครับสำหรับลียงฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับ เปิดตลาดไป สิบแปด นัดทำเงินสามครับแพ้ไปถึง สิบห้า นัดครับสกอร์สูงเก้าสกอร์ต่ำสิบเอ็ดนะครับตารางคะแนนครับโมนาโกอยู่อันดับที่สามมีลุ้นนะครับห่างจากปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอยู่แค่หกคะแนนเท่านั้นนะครับมีสามสิบคะแนน ปารีสมี สามสิบหก นะครับทางด้านของลียงจมบ๊วยนะครับ อยู่ที่ สิบ คะแนนเท่านั้นครับแข่งไป สิบห้า นัดในลีกเนี่ยชนะแค่ สอง นัดเสมอ สี่ แพ้ เก้า นะครับคู่นี้เนี่ยก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างโมนาโกครับเปิดต่อมาที่ หนึ่ง ลูกเต็มทุ่นๆนะครับน้ำสวยๆเลยนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าทางด้านของโมนาโกครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดลียงฟอร์มไม่เรียกว่าถึงแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยจะชนะมาครับแต่ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยจะโดนตาเท่าไหร่ครับในช่วงหลังนี้ครับหลุดลุ่ยไปเลยนะครับสำหรับลียงเพราะฉะนั้นคู่นี้สามแต้มเจ้าบ้านจำเป็นต้องมีแหละครับลุ้นกันที่เม็ดที่สองครับให้ต่อที่โมนาโกครับราคาหนึ่งลูกเต็มครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับก็หรือว่าชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับคู่แรกสามทุ่มครึ่งนะครับเป็นทางด้านของคลับเลออนนะครับตัวแทนจากอเมริกาใต้นะครับเจอกับทางด้านของตัวแทนจากเอเชียครับอุราวะเรดไดมอนด์นะครับที่มีทางด้านของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาของไทยเรานะครับวันนี้อาจจะได้รับโอกาสลงสนามนะครับคู่นี้เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสถิติของคลับเลออนนัดล่าสุดในลีกเม็กซิโกนะครับคอนคาเคฟเนี่ยไปเยือนคลับเมกาครับแพ้ไป สองศูนย์ เสมอคลับเมกาครับ สองประตูต่อสอง สถิติ ยี่สิบ นัดครับคลับเลออนชนะ หก เสมอ หก แพ้ แปด ครับแฮนดิแคปเปิดไป ยี่สิบ นัดทำเงิน ห้า ครับแพ้ไปถึง สิบห้า ครับสกอร์สูง เก้า สกอร์ต่ำ สิบเอ็ด นะครับทางด้านของอุราวะเรดไดมอนด์บ้างครับ นัดล่าสุดเล่น เอ เอฟ ซี นะครับแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือนทางด้านของฮานอย ที เอ็น ที นะครับแพ้ไป สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นในลีกนะครับชนะซัปโปโรไปได้ครับสองประตูต่อศูนย์นะครับสถิติ ยี่สิบ นัดครับชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด แฮนดิแคปเปิดมา ยี่สิบ นัดทำเงิน เจ็ด เจ้า หนึ่ง แพ้ สิบสอง ครับสกอร์สูง สิบ สกอร์ต่ำ สิบ นะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของคลับเลออนนะครับเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกเลยนะครับบอลต่อบอลชิ่งคลับเลออนดูดีกว่านะครับบอลจังหวะเดียวนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในลีกเม็กซิโกเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่คลับเลออนครับราคาครึ่งลูกครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของอัลอาลีไคโรครับเปิดบ้านรับการเยือนของอัลอิติฮัดนะครับคู่นี้ก็เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับก็เป็นทางด้านของอัลอิติฮัดนะครับชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เจอกันในฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพในปี สองพันห้า นะครับมาดูสถิติกันบ้างครับอัลอิติฮัดเจดด้านะครับก็นัดล่าสุดผลงานเนี่ย ชนะทางด้านของโอ๊กแลนด์ซิตี้ไปได้ครับสามประตูต่อศูนย์นะครับในฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับสถิติหกนัดหลังครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสามครับแพ้ไปสามสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำหนึ่งนะครับมาดูทางด้านของอัลอาลีไคโรกันบ้างนะครับอัลอาลีไคโรนั้นล่าสุดเสมอกับ ซี อาร์ ไปนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในคอนคาเคฟแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนทางด้านของยังแอฟริกันเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสถิติหกนัดหลังชนะสองเสมอสี่ครับยังไม่แพ้ใครนะครับหนักไปทางด้านเสมอคู่นี้ราคาที่เปิดมาก็เป็นทางด้านของอัลอิติฮัดนะครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งควบลูกน้ำค่อนข้างที่จะขาวครับสองลูกครึ่งควบสามสำหรับสกอร์สูงน้ำลบสิบ ราคารองครึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับน้ำบวกสิบถ้วนๆเลยนะครับก็ถือว่าแฮนดิแคปยังมองว่าอัลอิติฮัดเหนือกว่านะครับแต่ต้องมาดูว่าอัลอาลีไคโรครับเตรียมทีมมาเป็นยังไงนะครับซ้อมยังไงอีกทีนึงแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเจ้าบ้าน ถือว่าได้เปรียบนะครับอย่างอัลอิติฮัดเล่นในบ้านด้วยนะครับเล่นในซาอุดิอาระเบียกองเชียร์ก็น่าจะหนุนหลังกันเพียบเลยครับแล้วก็ดาวดังก็เรียกกองเชียร์มาเยอะพอสมควรนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่อัลอิติฮัดครับที่ราคาครึ่งควบลูกครับจังหนับรับตังกันครบเจ็ดคู่ครับค่ำคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับพี่ๆที่ไหนอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากหน้าช่องเนี่ยทีเด็ดของเราเข้ากันแบบจังหนับก็สามารถแอดไลน์กันมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหล่าร้อยหลานะครับร่วมเดินทางไปกับเราครับกระเป๋าไม่มีเหงาตังครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เช่นเคยครับสวัสดีครับ